ก็สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift เช่นเดิมครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัวละครอย่าง Gragas ที่อยู่ตำแหน่ง top lane ที่มันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเล่นยากหน่อย สามารถเอาไปสู้ได้หลายตัวเลย มี damage จัดแล้วก็สามารถเปิด teamfight ได้ โอเคครับ เรามาดูเรื่อง skill กันก่อนดีกว่า skill passive ก็คือ Happy Hour ที่ถ้าหากว่าตัว Gragas นะครับทำการใช้ skill เขาจะฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบสอง หน่วย หรือตีเป็น หกเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดของเขา ซึ่ง skill นี้นะครับจะ cooldown เจ็ด วินาที skill หนึ่งก็คือ Barrel Roll ที่ตัว Gragas นะครับจะกลิ้งถังไปที่ตำแหน่งของเป้าหมาย และกดอีกครั้งถังนี้ก็จะระเบิด หรือไม่ก็รอสามวินาทีถังนี้ก็จะระเบิดเช่นกัน ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายเวท แปดสิบ หน่วย บวกกับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage เวทของตัวเขา และทำการ slow เป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาทีด้วย รวมถึงการปาถังไปนะครับ ถังจะค่อยๆบ่มตัวเองใน หนึ่งจุดห้า วินาทีแรก และมันก็จะทำความเสียหายมากขึ้น skill สอง ก็คือ Drunken Rage ที่ตัว Gragas จะซดเหล้าหนักจากถังลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สองจุดห้า วินาที แล้วก็จะป้องกันมากขึ้น โดยขึ้นอยู่กับ damage เวทของเขาด้วย และการโจมตีครั้งถัดไปภายใน ห้า วินาทีนะครับหลังจากการดื่มเหล้า มันจะทำให้ Gragas นะครับโจมตีแรงขึ้น สร้างความเสียหายเวท ยี่สิบ หน่วย ความแรงเพิ่มขึ้นจาก damage เวทอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูด้วยครับ skill สามก็คือ Body Slam Gragas จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ และถ้าหากว่า skill นี้โดนศัตรู มันจะสร้างความเสียหายเวท แปดสิบ หน่วย ความแรงเพิ่มขึ้นจาก damage เวทอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง และศัตรูที่ถูกชนนะครับก็จะทำการกระเด็นถอยหลังแล้วก็ stun เป็นเวลา หนึ่ง วินาที รวมถึงถ้าหากว่าเราใช้ skill นี้โดนศัตรูนะครับ cooldown ของ skill นี้จะลดลง สาม วินาทีเลย skill ultimate ก็คือ Explosive Cask Gragas จะขว้างถังขนาดใหญ่ ที่จะระเบิดเมื่อตกถึงพื้นสร้างความเสียหายเวท สองร้อย หน่วย ความแรงเพิ่มขึ้นจาก damage เวทอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์และก็จะผลักศัตรูให้กระเด็นออกจากศูนย์กลางของแรงระเบิดด้วย รวมถึง skill นี้เนี่ยครับ ถ้าหากว่าเรากด skill โดยไม่ต้องเล็งอ่ะ ในเวอร์ชันมือถือนะครับ มันจะ detect ให้ Gragas ขว้างถังไว้ที่ด้านหน้าศัตรูเพื่อให้ศัตรูกระเด็นมาหาเราพอดีด้วย โอเคครับ เรามาดูเรื่องการออกของกันหน่อยดีกว่า การออกของของคนที่นิยมเล่น Gragas ในตอนนี้นะครับเขาจะเล่นเป็นสายเวทกันเกือบทั้งหมดเลย เพราะว่า Gragas เนี่ยมี damage ที่แรงมาก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ มันก็จะมีการออกของอยู่ สอง แบบ สายแรกก็คือสายตีครับ โดยของชิ้นแรกก็คือ Rod of Ages ที่มันจะเพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็จะมี passive อย่าง Veteran ที่มันจะเพิ่มพลังเวท เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่ม mana สูงสุดทุก ๆ สามสิบ วินาที แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตของ mana ที่ใช้ไปด้วย ของต่อมาก็คือ Lich Bane ที่มันจะเพิ่มพลังเวทลด cooldown รวมถึง passive อย่าง Spellblade ที่มันจะไปสอดคล้องกับ skill Gragas ที่หลังจากใช้การโจมตีเนี่ยครับ มันจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage กายภาพบวกกับ damage เวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นนั่นแหละ ส่วนรองเท้านะครับผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown และอัปเกรดเป็นอมตะหรือว่ากระโดดอย่าง Protobelt ก็ได้ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายใช้ skill ultimate ลด cooldown จ๋าๆ อย่างเช่น Lúthien Echo ที่มันจะเพิ่มลด cooldown ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ Awakened Soul Stealer ลด cooldown อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าลด cooldown เหมือนเดิม ส่วนของอีก สาม ชิ้นนะครับก็จะออกเหมือนกันก็คือตัดเลือด Rabadon's Deathcap แล้วก็เจาะเกราะเวท ส่วนเรื่อง spell เวทนะครับผมก็จะเอาไป Ignite มา ส่วนเรื่อง rune นะครับผมจะออกเป็น Electrocute ที่มันจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นเอาไว้กดเลน แล้วก็ Brutal เอาไว้เจาะเกราะ Hunter's Titan ถ้าหากว่าเราฆ่าศัตรูได้เราจะได้พลังชีวิตสูงสุด และก็กันสถานะ Hunter's Genius ถ้าหากว่าเราโค่นล้มศัตรูได้เราก็จะได้ลด cooldown โอเคครับเรามาดูเรื่องการออกของกันแล้วคราวนี้เราไปดูคลิปเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับต้องบอกก่อนเลยว่าในการยืน solo lane ของ Gragas นะครับ Gragas เป็นตัวละครที่สามารถสู้ได้หลายตัวมากเลยนะ สามารถสู้กาเลน แจ็ค อากาลิได้ นาซัตอะไรอย่างเงี้ยสู้ได้อย่างสบายๆเลย แต่ว่ามันจะมีบางตัวละครที่ Gragas สู้ยากที่ผมไม่ค่อยแนะนำที่จะเอามาสู้นะครับ อย่างเช่นฟิโอล่าครับ Gragas สู้ยากมากเลย step คนเล่น Gragas ต้องดีกว่าจริงๆอ่ะ ถ้าฝีมือสูสีกันนะครับผมว่า Gragas สู้ยากนะ อีกตัวหนึ่งที่แพ้แน่นอนเนี่ยก็คือโอลาฟครับ เพราะว่าโอลาฟเนี่ยมันชนะทุกตัวอยู่แล้ว ซึ่งช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าเนี่ย Gragas เป็นตัวละครที่กดเลนได้ดีมาก เนื่องจาก skill หนึ่งที่ใช้ต่อศัตรู skill สองกินเหล้าแล้วก็ทุบที่แรงมากๆ หรือจะเป็น skill สามก็มี damage อีกแต่ก็จะมีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีบางตัวละครนะครับที่เก่งตอนเลเวลห้าซึ่ง Gragas นะครับอาจจะสู้ได้ยาก ตัวละครที่ว่าก็คือนาซัตกับแจ็คที่ว่าเลเวลห้าเนี่ยมันจะถึก หรือกาเลนที่มี skill ulti ที่แรง ซึ่ง Gragas จะเริ่มสู้ได้ยาก แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องต่อเลือดให้เยอะไว้ก่อน และค่อยเข้าไปบวกเพราะว่าผมเนี่ยลองผิดลองถูกกับตัวละครนี้มาเยอะมาก ถ้าเลเวลห้าด้วยกันเนี่ยวัดกันเลือดเต็มๆน่ะ Gragas เริ่มสู้ไม่ได้แล้ว ซึ่งคุณอาจจะต้องกดเขาให้ได้ในช่วงแรกครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับ ตอนนี้ผมเลเวลสามพอดี ผมเลยอยากจะเข้าไปบวกกับทางกาเลนครับ ผมกินถังกด skill สามกระแทก กด skill หนึ่งตี ตี กด ignite แต่ประเด็นคือว่ากาเลนเขาถึกพอครับ เราเลยฆ่าเขาไม่ได้ แต่สังเกตไหมครับว่า Gragas มันสู้กาเลนได้นะในช่วงต้นเกมเนี่ย แต่ว่า Gragas นะครับผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ skill มันเหมือนจะใช้ง่ายนะ แต่ว่าคุณจะต้องใช้ skill ให้โดนบ่อยๆด้วย คนเล่นนะครับต้องมีความใจเย็น ซึ่งผมต้องยอมรับตามตรงว่าผมเองเป็นสไตล์คนที่เล่นแบบใจร้อนหน่อยๆอ่ะทำให้ผมนะครับต้องปรับตัวในการเล่นตัวละครนี้อยู่พอสมควรเลย แล้วก็การเล่น Gragas สายเวทนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตัวมันเองถึงแม้ว่าจะมี damage ที่จัดแต่ว่าตัวมันเองค่อนข้างบางมากๆครับการบวกอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะ มาดูจังหวะที่ผมกดเลนเขาครับผมกดกินถัง กด skill สามกระแทกแล้วกดตี เห็นไหมครับ แค่นี้กาเลนก็โดนหนักแล้วอะแล้วก็มาดูในจังหวะนี้ครับ เซตทีมเราเนี่ยกำลังจะเดินมา gank ครับ ซึ่งผมกด skill สามมาใกล้ๆปาถังกระเด็นกลับมา กด skill สองทำ damage ใส่ ทำการตีแล้วกด ignite แต่ว่ากาเลนเนี่ยค่อนข้างถึกครับ ซึ่งเซตทีมเราเนี่ยครับพยายามที่จะเข้าไป dive ป้อมเขา กระโดดไปกด X มาครับ แต่ไม่รู้อีท่าไหนครับว่าเซตเราตายเฉยเลย แต่ว่ากาเลนเขาไม่ตาย แต่ว่าผมนะครับก็จะตามไปเก็บงาน ผมก็ทำการกด skill สอง skill สาม กด skill หนึ่งแล้วก็ตี ซึ่งผมก็สามารถเก็บการเลนเขาได้ แต่ว่าช็อตเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเลย เพราะว่าเซตเราตายจริงๆ ปล่อยให้เขากลับบ้านไปซะดีกว่า เราอาจจะได้ป้อมก็ได้ แล้วก็จังหวะการยืนของ Gragas เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าเราออกสายเนี้ยมันค่อนข้างบาง ถ้า Gragas ออกของเวทเนี่ย ผมแนะนำให้คุณคิดว่ามันเป็น mage นะครับ อย่าคิดว่ามันเป็น fighter มันไม่สามารถที่จะแทงได้ คอยทำการ poke ศัตรูด้วย skill หนึ่งอยู่ในระยะไกล แล้วค่อยรอจังหวะ skill สาม stun ดีๆเอา Gragas จะเป็นตัวละครที่ป้องกันตัว fighter หรือว่า assassin เขาเนี่ยที่จะเข้ามาล้วง เอ ดี carry เราได้ดีมากๆ แล้วมาดูในจังหวะนี้ครับ เหมือนทีมเรากำลังมีประเด็นครับ ซึ่งผมเนี่ยคอยคุ้มกัน carry ไว้อยู่ จังหวะบวกผมก็กินถังรอไว้ พอได้จังหวะก็กด skill สามเข้าไป stun กด skill หนึ่งกดตี กด ulti ศัตรูเลือดหายไปเลย และผมก็พยายามกินเหล้าเพิ่มเลือดกด skill หนึ่งต่อไป แล้วก็รอหาจังหวะ skill สามเข้าไปอีกทีนึง ซึ่งในจังหวะนี้ทีมเรา position กันได้ดีมากเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะฆ่าไม่ได้ แต่ว่าเราสร้างจังหวะให้ carry เราฆ่าได้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ในช็อตนี้เก็บ ห้า ไปเลย มาดูในจังหวะนี้ทีมเรากำลังมีประเด็นอีกแล้วครับ ผมเห็นโอเลน่าทีมเขาหลุดตำแหน่งมา ผมทำการกด stun skill หนึ่ง skill สองตีตาย เห็นไหมครับว่า Gragas เป็นตัวละครที่มี damage จัดมากๆ แต่ว่าตัวมันต้องมีสติหน่อยเพราะว่าเราเล่นสายเวทไง เราควรต้องใช้ skill ให้โดนทุก skill เพื่อรีด damage ออกมาให้ได้มากที่สุด โอเคครับ เรามาดูจังหวะการ fight จากแมตช์อื่นกันบ้างดีกว่า อย่างที่บอกครับว่า Gragas เป็นตัวละครที่ยืนโซนอยู่แนวหลังจะดีมากๆ คอยปา skill หนึ่งตอดไป ซึ่ง skill หนึ่งของเราเนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วครับ ถ้าจังหวะไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบไปเปิดก่อนนะใจเย็นๆ แล้วมาดูจังหวะบวกครับ เซตทีมเราเนี่ยเผลอโดน charm แต่ว่าอามูมูเราโดดไปจับได้ ซึ่งผมนะครับ skill สามโดดไป ulti กลางวง ซึ่งผมสามารถเก็บไคสาเขาได้ และซินเฉาเขาจะโดดมาฆ่า carry แล้วครับ เราก็จะไปทำ damage ช่วย ซึ่ง support เราตายแต่ว่าผมก็สามารถเก็บซินเฉาได้ แล้วมาดูในจังหวะนี้ครับ จังหวะที่ผมกำลังเอามังกรแต่ว่าศัตรูเนี่ยกำลังจะมาป่วน ซึ่งผมไปทำการกด skill สองกินเหล้ากด skill สามกระแทกตี จนทำให้จันน่าเขาต้อง ulti ป้องกันตัวเอง และผมก็ทำการกินเหล้ารอไว้อีก พอ skill สาม cooldown เสร็จผมก็ใช้ skill ใส่จันน่าแล้วก็ตีเขาตายเลย มาดูจังหวะ fight ต่อมาครับ ซินเฉาเขาจะเข้ามาล้วงเอสเรียวฝ่ายเราครับ ซึ่งผมทำการกระแทก ตัดจังหวะไว้กด skill หนึ่งแล้วก็วิ่งไล่ตีซินเฉาให้เขาตาย จังหวะนี้ผมไม่กด ulti ครับเพราะเปลืองใช้ skill หนึ่งก็น่าจะฆ่าได้แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ skill สามของ Gragas เนี่ยสามารถใช้ combo คู่กับแฟดได้นะ มันดูจังหวะนี้ที่การเลนทีมเขากำลังโดนไล่อยู่ครับ ซึ่งผมทำการกด skill สามแล้วก็แฟดโดนการเลนเขาพอดีเลย มาดูจังหวะภาพช้าอีกทีนึงครับ ซึ่งมันเป็น trick เล็กๆที่เอาไว้ใช้ในจังหวะคับขันได้นะ จังหวะที่กด skill สามไปแล้วเนี่ยแล้วกดแฟดทันทีเลย มันจะทำให้ระยะไกลขึ้นนั่นเอง ซึ่งจังหวะเมื่อกี้เนี่ยการเลนเขาหนีรอดไปได้แหละ แต่ว่าจังหวะนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยครับเอาบารอนได้สำเร็จ และเกมก็จบทันที เป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางการเล่น Gragas หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากว่าท่านชอบใจนะครับก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ซึ่งตัวละครอื่นๆที่ผมยังไม่ทำผมจะไล่เก็บให้ครบแน่นอน โอเคครับ แล้ววันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ